เราก็จะมาบอกเรื่อง ผู้ที่จะร่ำรวยได้ไวนะได้รวดเร็ว บนฝ่ามือเนี่ยจะต้องประกอบด้วยเส้นไหนบ้างเป็นหลักนะ บนฝ่ามือจะต้องประกอบเส้นไหนบ้างเป็นหลัก เส้นบนฝ่ามือเนี่ยก็จะมีหลายแบบเลยนะมีหลายแบบ นะหลายแบบหลายประการนะ ทีนี้เรามาดูเอาเส้น ยกตัวอย่างนะเส้นฝ่ามือ เส้นบนฝ่ามือเนี่ย ก็จะมีเส้นหนึ่งนะเส้นตรงกลางครับเส้นตรงกลางที่เป็นรูปกากบาท รูปกากบาทตรงฝ่ามือเนี่ยก็จะมีเส้นนี้วิ่งมานะหนึ่ง เนี่ยนะ เส้นนี้ แล้วก็ เส้นนี้ นี่ประกอบเส้นนี้นะ นี่ อันนี้เส้นนี้ก็จะวิ่งไป มันสุดมือเส้นนี้ก็จะลงมานะ ทีนี้เส้นนี้ จะเป็นกากบาทแบบนี้ กากบาทมาฝ่ามืออย่างนี้ อย่างนี้เป็นเส้นตรงกลางนะกากบาท จะสุดหรือไม่สุดช่างนี่เส้นนี้เป็นเส้นผู้มีบุญญาธิการ เป็นเส้นผู้มีบุญญาธิการนะ แล้วก็เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนี่ที่มนุษย์เราจะลงมาเส้นนี้ นะ แล้วแต่ จะวิ่งมาเส้นนี้นะ ทีนี้เราดูตรงนี้เส้นนี้ จะวิ่งตรงนิ้วกลางที่จดตรงมาเนี่ยจะตรงนิ้วกลาง ตรงนิ้วกลาง หรือว่า จะเป็นเส้นที่เลยมาตรงนี้ หรือตรงนี้ นะนิ้วชี้ นะ นิ้วกลางนะ นิ้วชี้นะอันนี้นิ้วชี้ นะ หรือว่าจะตรงระหว่างนิ้วชี้ในนิ้วกลางเนี่ย เส้นนี้ เป็นเส้นที่บ่งบอกว่า กากบาทวิ่งมาเสร็จปุ๊บเส้นนี้ชี้ถ้าอยู่ตรงกลางนิ้วตรงกลางตรงนิ้วกลางนะตรงนิ้วกลางนะนิ้วชี้อันนี้นิ้วโป้งลงมาอย่างนี้นะ นิ้วชี้นี่ลงมานี่นิ้วโป้ง นิ้วโป้งตรงนี้นะนิ้วโป้งตรงนี้นี่ เราถือว่านิ้วโป้งนี้นะอันนี้นิ้วชี้ อันนี้นิ้วนางอันนิ้วกลางนะ นิ้วกลางแล้วก็อันนี้จะเป็นนิ้วนาง นะ คือไม่มัน คือจะเป็นนี้ลักษณะนี้กันนิ้วนางนิ้วนาง นะครับนิ้วนางก็จะอยู่เอาสองนิ้วนี้ก่อนนะวันนี้สองนิ้วนี้ก่อน นิ้วเนี้ยถ้าเส้นนี้มีปุ๊บแล้วเส้นนี้วิ่งมา ตรงนิ้วกลางเนี่ยตรงนิ้วนี้ นะตรงนิ้วกลางนะ นิ้วกลางหรือมีเส้นแยกมานิ้วนี้เนี่ย จะตรงนิ้วชี้หรือไม่ตรงนิ้วชี้ก็ช่างหรือตรงกลางระหว่างกลางเนี่ยนิ้วกลางนี่นะ นี่นิ้วชี้นะ ระหว่างนิ้วชี้เนี่ย ระหว่างนิ้วกลาง ผู้ที่มีเส้นนี้ นะกับเส้นนี้เนี่ย นะ ทางมือขวาก่อนนะผู้ที่มีเส้นนี้ กับเส้นนี้อันนี้พูดถึงมือผู้หญิงนะ ผู้หญิงเนี่ย ให้ดูทางขวานะจะโชคลาภนะ ผู้ชายให้ดูทางซ้ายผู้หญิงดูซ้ายผู้ใดดูขวาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเส้นเนี่ย โชควาสนาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันทั้งสองฝั่งนะ อันนี้นิ้วนางเรายังไม่ดูถ้ามีกากบาทฝ่ามือที่เป็นผู้มีบุญญาธิการนะเป็นผู้บุญญาธิการที่เกิดมาเนี่ยนะ อันนี้จะชนกันหรือไม่ชนก็ช่าง เป็นผู้สูงศักดิ์นะมาสะสมบุญกากบาทบนฝ่ามือเนี่ยนะใครจะคิดทำร้ายคิดไม่ดีคิดอิจฉาริษยาจะมีอันเป็นไปนะหรือถ้าเกิดใครเป็นหนี้แล้วนะใครเป็นหนี้ไม่ยอมใช้คืนไม่รู้จักใช้คืนเนี่ย กากบาทบนฝ่ามือเนี่ย ครอบครัวนั้นน่ะครอบครัวที่ยืมไปเนี่ยนะเนี่ยก็จะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองนะ จะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยผู้มีกากบาทตรงเนี้ย เนี่ยถ้าคนเนี้ยคิดทำร้ายใครนะคิดจองจ้องทำร้ายใครหรือว่าจ้องเอาผิดกับใครเนี่ยนะคนพวกนี้ก็ชนะ นะขึ้นคดีขึ้นตรงขึ้นศาลขึ้น คดีความเหมือนกันนะคนเนี้ยเพราะเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตและเป็นตรงนะ พูดความจริงนะและมีน้ำหนัก นะขึ้นลงขึ้นศาลก็จะมีน้ำหนักคือแบบ พูดความจริงนะ เนี่ยแต่เกิดว่าคิดสาปแช่งใครหรือกล่าวว่าร้ายใครเนี่ยคนผู้นั้นน่ะที่โดนสาปแช่งก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมักจะเป็นคนใจดีนะ คนใจดีนะ เรื่องการมีโชคมีลาภเนี่ยมีอยู่เรื่อยบ่อยๆเนี่ยนะถ้าเกิดนี่เส้นนี้วิ่งมานี่ชนตรงนี้จะมีโชคมีลาภบ่อยๆแต่ถ้ามีอยู่ตรงกลางฝ่ามือตรงกลางระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีโชคมาก นะจะไม่ค่อยมีโชคมาก นานๆจะมีทีหนึ่ง นะเส้นนี้เราพูดถึงเส้นนี้นะ วันนี้จะมาพูดถึงเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นนี้ทีนี้วิธีแก้นะวิธีแก้ไขก็คือเราอ่ะควรจะต้องทำบุญบ่อยๆเนี่ยคนที่ เนี่ยมีตรงนี้นะคือเป็นผู้มาสะสมบุญผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเป็นผู้ที่มาสะสมบุญนะเราจะต้องทำบุญบ่อยๆก็คือทำอย่างไรการทำบุญบ่อยๆก็คือเราเนี่ยสามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของ วัดไหนก็ได้ที่เด้งมาจากบ้านฟ้าเด้งมาจากบ้านเขียวหรือเป็นวัด ที่มันเด้งมานะโอนวันหนึ่ง50 ตังค์วันสลึงวันละ50 ตังค์โอนทุกวันเลยนะวันละ50 ตังค์วันสลึงนะเขาจะได้กุศลคือไม่ต้องเดินไปวัดอ่ะนะโอนเข้าไปได้เลยวัดที่ศาสนสถานสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้าง ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเมมไว้เลยแล้วก็โอนเข้าไปทุกวัน โอนไปทุกวันนะ ก็จะช่วยเร่งให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภมากขึ้นเนี่ยเร่งให้เรา มีโชคมีลาภมากขึ้นนะเนี่ย ผู้นี้มีกากบาทกลางฝ่ามือนี่นะอันนี้พูดถึงผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือก่อนนะเนี่ยถ้าเส้นตรงนี้เนี่ยนะเส้นเนี้ยวิ่งมาปุ๊บแยกตรงนี้นี่อันนี้มีโชคบ่อยถ้ามีเส้นตรงวางนี้แต่ถ้าเรายิ่งทำแบบนั้นนะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะของวัดไหนก็ได้นะเราไม่ต้องไปเดินไปวัดเราโอนเข้าเลยด้วยจิตศรัทธาเอาวันละ สลึงวันละบาทก็ได้นะ เราไม่ต้องไปหวงไม่ไปเสียดายเงินนะไม่ต้องไปใส่กระปุกไม่ต้องไปใส่บาทไม่ต้องไปใส่อะไรไว้นะให้โอนไปเลยทุกวันเนี่ยบัญชีธนาคารนะเนี่ยถ้ามัน เราก็จะมีโชคมีลาภเราก็จะร่ำรวยไวเนี่ยจะอุดหนุนเราขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองก็จะช่วยบรรเทานะแล้วก็จังหวะที่เรามี พุ่งเขาเรียกว่าดวงจะพุ่งดวงจะพุ่งลาภจะเปิดเนี่ยดวงจะพุ่งลาภจะเปิดเนี่ยตรงนี้ทำแค่นี้ก่อนเนี่ยทำแค่นี้ก่อนนะทำแค่นี้ก่อนสำหรับผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือตรงนี้แล้วก็เส้นเนี้ยเนี่ยที่วิ่งมาตรงกลางนิ้ว กลางนิ้วกลางกับตรงกลางนิ้วชี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ระหว่างนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยควรทำนะ ควรจะทำก็จะได้มีทรัพย์สินเงินทองเขาเรียกลาภจะเข้ามาเพราะเราไม่รู้ไงว่าพอเรามีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วเนี่ยนะเป็นผู้มีบุญญาธิการจะทำยังไงถึงจะเร่งลาภนะ เราไม่ไปโกงไม่ไปโกงลาภไม่ไปโกงชะตาเราทำบุญเอานะเสริมบารมีเนี่ยทำบุญเสริมบารมีเอาเนี่ย นะเร่งทำบุญเสริมบารมีคือโอนเงินนะครับโอนเงิน เข้า บัญชี ธนาคาร ของวัดนะ ที่ สร้าง ศาสนสถาน นะเขียนไงศาสน สถาน นะเช่นโบสถ์ วิหาร หรืออะไรก็ได้ที่วัดเขาสร้างนะครับโอนเงินเข้า บัญชีของวัดนั้นนะ โอนเข้าไปเลยนะ โอนเข้าไปก็จะทำให้กุศลนะบุญคือเราทำบุญทุกวันคือทำบุญเป็นนิจทำบุญเป็นนิจนะทำบุญเป็นนิจศีลก็คือทำทุกวันนะทำทุกวันแล้วก็จะมีความสุขเราจะไม่เสียดายเงินถ้าเกิดเราไปทำบุญเนี่ยทีนึง อาจจะไปใส่สังฆทานที่วัดแหมจะใส่20 บาทก็เสียดายเห็นไหม ไม่ใช่เสียดายก็เรียกอายคนอื่นเขาอย่างนี้คือไม่ มันก็ เป็นการไม่ ได้กุศลได้กุศลน้อยนะแต่ถ้าเราโอนไปเนี่ยไม่มีใครรู้เราโอนเข้าบัญชีธนาคารไปบาทนึง50 ตังค์นะสลึงเนี่ยสามารถโอนได้เลยนะไม่เสียดายเงินก็จะบริสุทธิ์คนที่ทำบุญเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะเยอะๆเนี่ยก็ยังจะสู้คนทำบุญแบบนี้ไม่ได้นะแต่สำหรับผู้ที่มีเงินทรัพย์มากๆแล้วนะจะทำแบบนั้นก็ได้นะไปทำแบบที่วัดก็ได้แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีเงินเยอะนะก็ทำแบบเนี้ยนะสะสมบุญนะสะสมกุศลเนี่ยครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ก็จะได้ผลสำเร็จนะจะมีผลนะประสบผลมากไวมากๆเลยไวมากๆเลยนะครับไวมากๆเลยนะจะประสบผลไวมากๆนะครับ เพราะว่า มันจะ เกื้อหนุนทำให้เราเนี่ยให้ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคได้ อย่างดีเลยนะได้อย่างดีเลย